수많은 이들 속 찾아 내 바로 빨주 no choke I'm a legend Thanos.
สวัสดีครับ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV และก็มาอยู่กันใน map Blox Fruits กันเลยนะ ซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนทำพลังของ Squid Game นะฮะ แล้วก็ตามด้วยดาบเรลี่นะคุณผู้ชม แต่คลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่ารีวิวก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมเกลือนะฮะ คิดดูดิโอกาส drop โคตรยากเลย2พลังนี้นะฮะบอกเลยว่าโคตรยากหาทั้งวันทั้งคืนเนี่ยคิดว่าจะได้หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะฮะมันหนักกว่าดาบซิกอีกมั้งเนี่ยนะฮะแต่ก็คิดว่าน่าจะง่ายกว่าดาบซิกนิดนึงมั้งนะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า 2 อย่างนี้ทำยังไงแต่ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะอ่ะมีร้านมาแนะนำครับ dzeedshop ร้านรับกด game pass ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Tower Defense Anime Vanguard Map Fish และมีบริการรับเติม Robux ด้วยมีรหัส Blox Fruits และ map Fish ขายบริการเยอะแยะเต็มหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม เอาละครับก็เดี๋ยวจะมาเริ่มสอนทำพลังของ Squid Game นะฮะนี่ฮะก็ NPC จะอยู่ที่เกาะเล็กตรงนี้เลยนะฮะส่วนวิธีการทำเลยก็คือให้เราเนี่ยหาของตามนี้แหละครับคุณผู้ชม อย่างแรกฮะแล้วก็อย่างที่2แล้วก็อย่างที่3นะครับหน้ากากของผู้คุมนะครับนี่ฮะหน้ากากของกาดพิงนะให้คุณผู้ชมเนี่ยไปที่เกาะ Squid Game นะครับนี่ฮะ ไปที่นี่ครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังเกาะแรกนะครับเราก็เดินทางไปเลยครับผม นิ่งไว้ผมเคยเล่นเกมหานี่มาก่อนใครขยับเป็นเกย์แม่โอเคครับก็อินไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะฮะเอาละครับก็คือให้เรามาที่เกาะนี้นะคุณผู้ชมและจากนั้นเนี่ยให้คุณผู้ชมครับหาหน้ากากทั้ง3อย่างครับก็คือหน้ากากวงกลมสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้ากากนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยเป็นยังไงนะฮะนี่ครับก็จะอยู่ในกระเป๋าผมเลยนะครับถามว่าหายากไหมถ้าเกิดว่าเราเก่งเนี่ยเราก็หาง่ายอยู่ครับนี่ฮะคืออันแรกเลยนะฮะก็คือหน้ากากนี่ครับสามเหลี่ยมครับอันนี้ก็หาง่ายอยู่ครับแล้วก็อันนี้จะหาง่ายสุดก็คือวงกลมครับแล้วก็อันนี้หายากสุดนะคุณผู้ชมนะฮะก็คือหน้ากากสี่เหลี่ยมให้เราเนี่ยทำการหา3อย่างนี้จากการตี monster ที่เกาะนี้นะนี่ฮะกัดพิงพวกนี้เนี่ยนะครับตัวไหนก็ได้ครับตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นก็ได้หมดนะครับผมโอกาส drop เท่าไหร่ก็ไม่รู้ฮะนะพอหา3อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็เก็บใส่กระเป๋าเลยครับคุณผู้ชมเอาละครับก็ต่อไปให้เราหาหน้ากาก Front Man นะคุณผู้ชมก็คือหน้ากากของผู้คุมสูงสุดนะฮะให้เราเนี่ยไปหาที่เสกบอสก่อนเลยนะฮะเพราะเราต้องตีบอสเพื่อหาหน้ากากนะคุณผู้ชมก็คือให้เราไปที่เกาะอีเวนต์นะฮะข้างหน้าเกาะแรกนะครับผม พอเรามาถึงแล้วนะฮะคุณผู้ชมให้เราเนี่ยทำการตี monster นะครับมันจะเป็นเซลแมนเนาะไอ้หน้าหล่อกงยูนะคุณผู้ชมนี่ฮะเซลแมนนะคุณผู้ชมนะฮะให้เราหาใบนี้นะครับเป็นใบ Squid Game ครับหรือว่า Sweet Card นะครับผมเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า แหมผมทำหายหรือเปล่านี่เจอแล้วครับ Sweet Card ครับผมเนี่ยให้เราเนี่ยทำการหาไปเลยครับจากการตีแบบว่าไอ้หน้าหล่อพวกนี้นะครับผมโอกาส drop ปริศนานะครับผมอนาคตไอ้พวกนี้อาจจะไม่อยู่อาจจะเป็นตัวอื่นแทนก็อาจจะหาได้จากการลง dungeon นะครับผมเนี่ยพอเราได้มาแล้วนะคุณผู้ชมนะ Sweet Card ให้เราเนี่ยไปที่เกาะบอสครับก็คือเกาะบอสที่ตรงนู้นเลยนะฮะข้างหลังเกาะหนวดดำนะครับโอเคไปแล้วครับผม เอาเลยเอาเลยเอาเลยพอเรามาถึงแล้วนะฮะก็มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะนี่ครับก็ซึ่งให้เราเนี่ยทำการแบบว่าเอาการ์ดเนี่ยนะมาเสกบอสกับพระเอกนะฮะนี่ครับซองกีฮุนนะครับนี่ฮะโอเคจากนั้นก็จะมีฟอนต์แมนออกมานะผู้ชมนี่ฮะนี่ก็คือบอสฟอนต์แมนนะผู้ชมให้เราเนี่ยทำการหาหน้ากากของมันนะครับนี่ฮะหน้ากากดำนะโอกาส drop เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะแต่บอกเลยว่ายากอยู่นะฮะยากมากอนาคตอาจจะไม่ใช่บอสตัวนี้แบบแล้วแบบว่าอาจจะไม่ได้แบบใช้ตั๋วการ์ดเสกนะก็อาจจะหาจากลง dungeon ได้นะครับอนาคตเนาะให้เราเนี่ยหาหน้ากากไปเลยเยอะๆหาสักอันเดียวนะครับแต่ที่ควรหาเยอะๆก็คือ orb ลง dungeon นะครับซึ่งมันจะ drop จากบอสตัวนี้ด้วยนะครับนี่ให้เราหาไปด้วยครับนี่ฮะซึ่งหน้ากากไม่มีตัวอย่างก็ขอไปด้วยเด้อนะครับนี่ฮะ ให้เราหาหน้ากากกับ orb ลง dungeon ส่วน orb ลง dungeon หาเยอะๆเลยนะครับนะแล้วก็เสกบอสตีเรื่อยๆเลยจนกว่าจะได้หน้ากากนะครับหลังจากที่เราได้หน้ากากนะผู้ชมต่อไปก็คือให้เราไปหาโกโกวาครับก็คือให้เราหา orb เสก dungeon นะครับก็คือตีบอสตัวนี้นะครับฟอนต์แมนนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งเลยก็คือ orb นี้สามารถหาได้จากการสุ่มกล่องเกาะแรกนะครับผมนี่ฮะให้เรากลับไปที่เกาะแรกก่อนนะครับเอาละครับก็หลังจากที่เรามาที่เกาะแรกนะครับ orb ลง dungeon สามารถสุ่มได้นะผู้ชมนะฮะใครไม่อยากเสียเพชรนับก็แบบว่าให้ไปตีบอสนะครับผมพอเราได้ orb ลง dungeon มาแล้วคุณผู้ชมแล้วก็ orb เนี้ยมาที่เกาะแรกตรงนี้นะครับ มันจะมีประตู dungeon นะครับแล้วเราก็เปิดประตู dungeon เลยครับแล้วก็ลงไปเลยครับผม นี่ฮะให้เราหาชิ้นนี้ 0.75% โอ้โหโกโกวานะครับนี่ฮะอันนี้เป็นชิ้นที่ยากสุดมากๆเลยนะฮะแต่ผมจะลองลงดูนะครับดูซิว่าผมจะไหวไหมเอ้ยแต่ผมไม่ได้เอาพลังโหดๆมาแต่ผมขอไปเปลี่ยนก่อนแล้วกันนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาลงดันกันดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นเซตของซีกนะคุณผู้ชมดาบซีกแล้วก็จอห์นสมิธนะฮะเอาละครับก็ได้ไม่ได้มาดูกันนะฮะแต่คิดว่าไม่น่าจะได้นะผมก็เลยกะว่าจะไปหาตอนผมไลฟ์สดนะฮะผมคิดว่า ผมก็ไม่มั่นใจว่าผมจะได้ไหมในชีวิตนี้ <laughs> ดูดิ 0.75% นะครับโอ้โหท้อเลยนะฮะอ่ะ อาจจะได้ในคลิปนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าได้นี่ก็คือแบบว่าผมนี่โคตรเทพแล้วครับผมแต่ถ้าไม่ได้ก็ไปหาตอนไลฟ์ดีกว่านะฮะโอเคไปเลยครับมาดูซิว่าจะได้ไหม Let's go เอาละครับก็ตอนนี้ก็ใกล้จะจบ wave นะครับดูซิว่าผมจะได้หรือเปล่านะฮะโอ้โหแต่ว่าซีคาเกโนมันก็เกรียนเหลือเกินนะอ่ะลงคนเดียวก็ไหวนะคุณผู้ชมถ้าใช้เซตผมนะใครไม่ไหวก็อาจจะแบบว่าต้องหาเพื่อนมาช่วยนะหรือไม่ก็เล่นเซิร์ฟธรรมดานะคุณผู้ชมนี่ฮะได้ไหมมาดูกันฮึบ เรียบร้อยฮะได้เป้า โอ้โห นี่คือเกลือนะคุณผู้ชมให้เราเนี่ยทำการหาโกโกวานะครับ0 จุดเท่าไหร่นะ 0.73 บอนั่นแหละครับผมนะพอเราได้แล้วครบทุกอย่างแล้วเราได้หน้ากากสามเหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมนะครับเราก็ตามด้วยหน้ากากฟอนต์แมนแล้วก็ตามด้วยโกโกวานะครับนะแล้วก็เอาทุกอย่างเนี่ยมาซื้อตรงนี้ได้เลยครับมาแลกได้เลยครับนี่ฮะหน้ากากวงกลมหน้ากากสามเหลี่ยมหน้ากากสี่เหลี่ยมแล้วก็ตามด้วยหน้ากากของอันนี้น่าจะเป็นชื่อว่า leader ใช่ไหม นะฮะ leader นะครับแล้วก็ตามด้วยโกโกวานะครับแล้วก็ตามด้วยเงินตามนี้เลยนะครับแล้วก็เราก็จะได้หน้ากาก เราก็จะได้พลังของ Squid Game มาแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นวิธีการทำ Squid Game นะฮะแต่ว่าขอโทษด้วยที่ไม่ได้รีวิวเอาไว้เดี๋ยวดูช่องคลิปพี่ตั้งดีกว่านะครับแบบคลิปรีวิวอะไรแบบนี้เนาะโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูดาบเลลี่กันดีกว่าครับคุณผู้ชมเอาละครับก็ต่อไปก็จะมาสอนทำดาบเลลี่นะฮะซึ่งดาบเลลี่นะฮะก็คือใช้ของทั้งหมด3อย่างเท่านั้นเองนะฮะมาดูกันที่อย่างแรกครับก็คือหมวกฟางลูฟี่นะครับนี่ฮะ ซึ่งให้เราเนี่ยทำการหาจากการลง dungeon นะครับ วิธีแรกเลยลง dungeon นะครับซึ่งลง dungeon ผมอาจจะไม่สอนแต่ว่าโอกาส drop เท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจน่าจะประมาณ 5% นะเพราะว่าของ secret อะโอกาส drop 5% นะฮะแล้วก็หาจากการลง dungeon ไปแล้วครับคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งเลยนะฮะก็คือแบบว่าสามารถหาได้จากใต้ต้นไม้ตรงนี้เลยนะครับนี่ใต้ต้นไม้ที่เป็นสายรุ้งแบบนี้นะจะมีตรงนี้แล้วก็จะมีตรงนู้นนะเห็นไหมต้นไม้สายรุ้งนะคุณผู้ชมนี่ตรงนี้ก็มีฮะมันจะสุ่มเกิดทุก5นาทีนะครับแต่ว่าอาจจะเกิดยากไปหน่อยนะคุณผู้ชมนะฮะให้เราเนี่ยทำการเดินหานะครับผมทุก5นาทีมันจะสุ่มเกิดไอ้ต้นไม้สายรุ้งจะมีเกาะแรกแล้วก็เกาะอีเวนต์ข้างหน้าเกาะแรกนะครับแล้วก็ตามด้วยเกาะบาร์กี้ตรงนู้นนะฮะอยู่ข้างเกาะอีเวนต์นะครับเนี่ย3เกาะนี้มันจะมีแบบว่าต้นไม้สายรุ้งเนี่ยให้เราเดินทำการเดินหานะครับหมวกฟางเกิดทุก5นาทีแต่ไม่เกิด 100% นะครับนะแต่คิดว่ายากผมคิดว่าลง dungeon ใครมี orb ลง dungeon มีเพื่อนลง dungeon ลง dungeon ดีกว่าครับนี่ฮะพอเราได้หมวกฟางมาแล้วอย่างต่อไปก็คือชิ้นนี้นะครับผมอ่านไม่ออกแต่ว่านี่ฮะให้เราเนี่ยทำการแบบว่าหาจากการแบบว่ากดกล่องสุ่มนี่ฮะ สามารถหาได้จากการสุ่มที่เกาะแรกตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมนี่ฮะเราก็ใช้เพชรที่เรามีเนี่ยสุ่มไปแล้วครับผมจนกว่าจะได้นะครับแต่อาจจะยากหน่อยนะคุณผู้ชมนะฮะซึ่งโอกาส drop เท่าไหร่ไม่รู้ฮะแต่บอกเลยว่ายากโพดนะฮะนี่ครับทำการหาเลยจากการสุ่มนะครับแต่คงไม่ยากขนาดนั้นหรอกมั้งนะครับก็พอๆกับไอ้พวกแบบ broken orb นั่นแหละนะ นะฮะโอเคนี่คือไม่ได้นะครับคุณผู้ชมเกลือจัดๆนะฮะอ่ะถ้าเราไม่ได้เลยนะฮะสมมุติว่าเราได้เนาะเราก็เก็บใส่กระเป๋าแล้วครับเรามาดูอย่างสุดท้ายกันดีกว่าก็คือผ้าคลุมลุงเลลี่นะฮะซึ่งผ้าคลุมนะหาได้จากการลง dungeon นะคุณผู้ชมนี่ฮะ dungeon หน้าตาแบบนี้เลยนะฮะ ซึ่ง orb เสก dungeon ก็คือสามารถสุ่มกล่องเกาะแรกตรงนู้นได้นะครับกล่องสุ่มเพชรนะครับแล้วก็สามารถหาได้จากการตีบอสที่เกาะบอสตรงนู้นนะฮะก็ซึ่งก็คือให้เราเนี่ย หาที่เสกบอสนะครับจากการตี monster ที่เกาะอีเวนต์นะครับพอได้อะไรบางอย่างที่เกาะอีเวนต์เนี่ยเราก็ไปเสกบอสที่เกาะบอสแล้วก็ตีบอสจนกว่าจะได้ orb dungeon หาเยอะๆยิ่งดีนะครับเพราะว่ามันเกลือจัดเลยนะครับพอเราได้ orb ลง dungeon มาที่ตรงนี้เกาะแรกจะมี dungeon นะครับเราก็เปิด dungeon ไปเลยครับผม นี่ฮะให้เราเนี่ยทำการหาผ้าคลุมนะครับโอกาส drop 1% นะครับนี่ฮะผ้าคลุมลุงเลลี่ ซึ่งยากโพดนะครับเดี๋ยวผมจะลองลงดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะคุณผู้ชมนะ แม่ยังไม่หายเจ็บใจกับโกโกวานะเมื่อกี้นี้นะเกลือจัดๆไปเลยครับแต่ว่าอาจจะได้ผ้าคลุมก็ได้นะคุณผู้ชมใครจะไปรู้ อ่ะ let's go โอเคครับเมื่อสักครู่นี้ผมได้ทำการลง dungeon ไปสุดท้ายผมก็เกลือคือเก่าฮะโอ้โหโอกาส drop แค่ 1% เองนะคุณผู้ชมแม่ใครดวงดีครั้งแรกได้ก็บอกกันด้วยเด้อนะฮะแต่ผมนี่เกลือฮะดูซิว่าผมจะเกลือขนาดไหนนี่แม่ ตักจีตักจีโอ้โหขนาดเล่นตักจีกูยังแพ้ครับโอ้โหหาของก็เกลือตักจีก็แพ้ป๊าดมาอีกครั้งหนึ่งฮะ โอ้โห โอ้โห โดนเด็กไป 1,000 เพชรตกย้ำความเกลืออ่ะโอเคคลิปนี้นะฮะผมก็อาจจะไม่ได้รีวิวก็ขออภัยด้วยนะฮะเอาไว้ดูคลิปช่องพี่ตั้งดีกว่าเดี๋ยวผมจะไปดูว่าพลังจะโหดขนาดไหนเนาะผมคิดว่าดาบเดลี่เนี่ยโหดแล้วนะครับผมดูมาแล้วโหดนะครับผมแต่ว่า Squid Game เนี่ยยังไม่เคยเห็นเลยนะฮะเพราะว่าพี่ตั้งเขาลงคลิปแบบว่ารีวิวดาบเลลี่เรียบร้อยแล้วนะฮะเอาแล้วครับก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า